กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมแอปนะครับวันนี้ก็มีเรื่องให้ซ่อมอีกเหมือนเดิมนะฮะนั่นก็คือเจ้าปั๊มปลาตัวนี้นี่เองนะฮะซึ่งเจ้าปั๊มปลาตัวเนี้ยมันก็จะมี2หัวที่จะพ่นลมลงไปในน้ำเพื่อให้ออกซิเจนนะครับปรากฏว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันไม่มีลมนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับอันนี้เป็นการเทสให้ดูนะฮะว่าผมเสียบไฟแล้วมันก็ไม่ทำงานทั้ง2หัวเลยนะครับเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีลมออกที่หัวทรายนะครับที่จุ่มอยู่ในน้ำแต่นี่ไม่มีเลยนะครับด้วยเหตุนี้นะฮะงานรื้อก็เลยบังเกิดนะครับก็เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับภายในผมก็จะทำการคลายน็อตนะครับที่ยึดมันจะมีทั้งหมดอยู่6ตัวนะครับข้างๆ2ซึ่งยึดเจ้าตัวสร้างลมนะกับตัวฐานอีก4ตัวนะครับ เมื่อเราเอาพลาสติกที่ฐานออกแล้วนะเราก็จะเห็นระบบภายในนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็คือมีตัวหม้อแปลงนะครับแล้วก็ตัวสร้างลมที่จะพ่นออกไปยังตู้ปลาของเรานะในจุดนี้นะครับเราก็จะสามารถเอาไอ้ตัวที่สร้างลมนะครับคล้ายๆเหมือนแผ่นแม่เหล็กนะกับตัวลูกยางนะครับนั่นแหละคือจุดที่เอาไว้สร้างลมเราก็จะถอดออกมาดูนะครับจุดที่ผมพบเห็นเลยก็คือว่ามันจะมีลูกยางสีดำนะครับที่อยู่ในแต่ละช่องทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับซึ่งเป็นลูกยางเนี่ยที่เอาไว้หนีบเจ้าตัวแผ่นเฟรมบางๆนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นตัวคล้ายๆเหมือน check valve นะครับ check valve มันก็คือวาล์วที่เดินได้ทางเดียวนะครับนั่นก็หมายความว่าตัว check valve ตัวเนี้ยมันก็จะเปิดเมื่อลมเข้ามานะครับแล้วก็จะปิดไม่ให้ลมกั้นย้อนออกไปนะครับในขณะที่เครื่องมันทำงานมันก็จะทำให้สามารถดันลมไปทางสายให้ออกซิเจนปลาได้นะครับซึ่งจุดเนี้ยผมเห็นว่ามันขาดนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องทำตัว check valve ใหม่นะฮะเพื่อนจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับไอ้ที่ปลิวออกมาเป็นกระดาษสีขาวนั่นแหละคือ check valve นะครับมันขาดซึ่งไอ้ตัวที่เอาไว้ปิดลมเนี่ยมันมีอยู่นิดเดียวนะมันขาดออกไปเจ้าตัว check valve ตัวเก่านะครับมันมีลักษณะเป็นกระดาษมันอ่ะมันคิดว่าไม่ค่อยทนครับผมก็เลยเอา พลาสติกนะครับซึ่งจะเป็นพลาสติกบางนะครับที่เอาไว้สำหรับทำฉลากอะไรเงี้ยของพวกเครื่องดื่มก็ได้นะฮะผมก็เอาตัดมาแล้วก็ตัดให้เข้ากับตัวเช็ควาล์วตัวเดิมนะครับเพื่อให้สามารถยึดแล้วก็ปิดรูที่เอาไว้สำหรับดึงดูดอากาศได้นะครับก็ไปกะเอาเองนะฮะมันไม่ได้ใหญ่นะครับเช็ควาล์วมันจะมี2ด้านนะครับทั้งด้านดูดอากาศแล้วก็ด้านปล่อยอากาศนะก็ไปดูนะครับตรงไหนมันขาดก็แทนที่ไปให้หมดนะครับแล้วก็เอาลูกยางยัดแล้วก็หน้าสัมผัสของเช็ควาล์วเนี่ยมันจะต้องปิดรูแนบสนิทนะครับ ก่อนประกอบนะครับก็ทำการเช็คดูด้วยนะครับว่าลูกยางของเราเนี่ยมันมีการปริขาดตรงไหนไหมถ้ามีก็คงจะต้องเปลี่ยนนะครับแต่ของผมมันโชคดีมันแค่เสื่อมแตกเล็กน้อยนะฮะมันก็ยังคงใช้ได้อีกระยะหนึ่งนะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยน จากนั้นก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะตอนประกอบเนี่ยให้สังเกตด้วยนะครับว่าทิศทางของเจ้าตัวแม่เหล็กแผ่นบางๆนั่นนะครับหัวมันหันไปทางไหนนะก่อนที่จะใส่เข้าไปเพราะว่ามันจะต้องไปเจอกับสนามแม่เหล็กที่สร้างขึ้นตรงแถวๆบริเวณหม้อแปลงนะครับงั้นเดี๋ยวก็ต้องรื้ออีก ในส่วนลูกยางที่อยู่ทางด้านฐานนะครับผมก็จะทำการสลับหน้านะเพราะว่าผมสังเกตดูในห้องของตัวสร้างลมเนี่ยมันจะแบ่งห้องไว้นะครับแล้วก็คิดว่าใช้ลูกยางที่ฐานเนี่ยในการกักลมให้มันไปทางสายออกซิเจนที่เราจะไปทางตู้ปลานะครับแล้วก็ในส่วนของแผ่นรองตรงเนี้ยคือมันก็น่าจะเข้าใจว่าแค่ยึดไว้กับตัวกล่องของเจ้าตัวปั๊มปลาแค่นั้นนะฮะก็เลยเอาด้านเรียบเนี่ยมาแทนที่นะครับแล้วก็ล็อกให้แน่นป้องกันปัญหาภายในห้องสร้างลมเนี่ยมันเกิดการรั่วนะครับ เมื่อยึดจนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ให้ทำอีกด้านหนึ่งนะครับเหมือนกันก็เช็คดูนะว่าเช็ควาล์วมันมีการฉีกขาดไหมลูกยางมันมีการฉีกขาดไหมนะครับก็ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวลอง test ดูนะการ test นะครับก็แนะนำนะครับทำด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่า test ตรงนี้เราใช้ไฟ220โวลต์ของไฟบ้านเลยนะครับอย่าโดนวงจรมันเด็ดขาดนะงั้นก็ไปสวรรค์นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับมีฟองอากาศนะครับออกมาจากหัวทรายจำนวนมากนะฮะอย่างเงี้ยก็คือถือว่าผ่านแล้วก็คือแรงเท่าเดิมที่ผมเคยซื้อมาเลยนะ ต่อไปก็เดี๋ยวจะเป็นการเทสดูในน้ำที่ผมเอาไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับว่ามันสามารถทำงานได้ทั้งสองหัวไหมนะ ก็เดี๋ยวให้สังเกตที่หัวทรายนะครับทั้งสองหัวเลยนะว่ามันมีฟองอากาศเกิดขึ้นไหมฮะ มีนะครับก็แสดงว่าการแก้ไขของผมมันผ่านนะฮะเมื่อท่านใดชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับกดติดตามตอนต่อไปคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ